อนนี้แล้วนะคะ สิ้นเดือนค่ะ ภาพยนตร์นะคะ บุพเพสันนิวาสสอง เป็นหนังไม่ใช่ละครนะคะ ต้องดูในโรงภาพยนตร์ค่ะ จะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ แล้วหลายคนอาจจะแบบเข้าใจว่าเป็นเอาละครมาทำเป็นหนังหรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นชาติภพใหม่ของของการะเกดและพี่หมื่นค่ะ คือแบบเหมือนเขามาเกิดใหม่ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ถ้ารักเราติดตามเราทุกชาติค่ะ
เมื่อใดหัวใจ กระวนกระวายสับสน หวั่นไหวเพราะใครบางคน โดยไม่มีสาเหตุ ปล่อยมันเป็นไป และเพียงเราลองเปิดใจ จะพบว่ามีบางคนพิเศษเกิดขึ้นในใจเปิดโลกทันใด มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่ ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน เมื่อเธอสบตากับฉัน ต่างพบว่าใจเราไว้วัน เป็นนาทีที่สำคัญ จดจำต่อไปแสนนาน ตราบวันผ่านพันภาพยังไม่จางไม่เลือนลางจากหัวใจ ดังเหมือนถูกแรงดึงดูด ใจเธอกับฉันไว้เคียงคู่กัน หากเมื่อใดที่กายต้องห่าง จะอ้างว้างเพียงใดเงียบเหงาในใจเท่าไร มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่ ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน อบอุ่นดังดวงตะวัน อ่อนหวานละมุนดังแสงจันทร์ เมื่อเราเอื้อมมือถึงกัน โลกคลายหยุดหมุนชั่วกาล จะมีเพียงฉันและเธอข้ามผ่านเขตคืนวันอันสวยงาม จะมีเพียงฉันและเธอข้ามผ่านเขตคืนวันอันสวยงาม
อย่าลืมดื่มซาโน่พลัสทุกเช้าก่อนไปทำงานนะครับ